ก็เสียใจผิดหวังครับ เราทำได้ไม่ดีพอก็โทษตัวเองครับ ก็ประมาณนี้ครับ
อยากแข่งให้ตัวเองได้ไปแข่งในระดับสูงๆ Master Champion อย่างที่เขาไปกันครับ เหมือนที่เราเคยไปมา
อยากได้ความรู้สึก
ตอน
เหมื
เป็นยังไง
ถือถ้วยตอน
อน
ว่า
ถือถ้วย
ตอนเราชนะ
เราไม่เคยมี moment แบบ
เรายังไม่เคยมี
ผมอยากแบบ
นั้นเลย
moment แบบนั้นเลยถึงแม้เราจะแบบชนะคัดไปแต่แบบ
ถือถ้วยบนเวที
มันไม่มี moment นั้นอะ
คือหลังจากนี้ไม่อยากคัดไปแล้วก็แค่ได้ไป
โมเมนต์
เราเริ่มเล่นเกมกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่จำได้ไหมหรือว่าเกมแรกที่แบบเริ่มเล่นเลย
โอ้ แล้วเราเป็นเกมน่าจะเล่นเคาน์เตอร์ตั้งแต่แบบยุคที่แบบว่า เล็งตรงเป้าแต่กระสุน โดนข้างเป้าอ่ะ
<laughs>
ยุคนั้นอะ
ผมน่าจะแลกหน้าล็อกครับ
ของผมก็ตอนนั้นตั้งแต่แรกเลยนะก็เป็นเพย์หนึ่งครับเล่นไอเกมจิ้งจอกสีส้มที่มันเก็บสักอย่างที่มัน
จำไม่ได้
เอ
วิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ
อ แครช
ผมไม่รู้ชื่อด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่าเล่นอย่างเดียวเป็นเด็กใช่แล้วถ้าเป็น PC ก็เล่นพวก
Crash Bandicoot
PB มาก่อนครับ PB Call of Duty Call of Duty ครับ
อ๋อเฮ้ยอะไร
ป .3
เฮ้ย taste
อ๋อ
ป .3 ป
ดีอยู่นะเนี่ยเราอะ
.4
เออมึงโหดมากเลยเกมมึง
taste ดีมากเลยนะ
กูตอนแรกกูเล่นเกมอะไรกูเล่นเป๊ปซี่แมน
แบบพี่แม็กก็เล่น
เป๊ปซี่แมนเป๊
ใช่กูเล่นเป๊ป
ก็มัน
ปซี่แมน
ซี่แมน
ก็อยู่ในยุคของ
เป๊ปซี่แมนก็เล่น
เออพอมึงพูดแล้ว
ไอเกม
อ่ะถ้าพูดอย่างนั้นอะผมเล่น
กูนึกออกเลยเป๊ปซี่แมน
Winning แบบว่าตอนเพย์หนึ่งอะแผ่นนะต้องหมุนเงี้ย แล้วค่อยปิด
ใช่แล้วก็ปิดหรือไม่ถ้าไม่
ถ้าหมุนไม่ดีนะไม่ติด
หรือไม่ก็ถ้ายังไม่ได้อีกเอาแผ่นไปเข้าช่องฟิตก่อนประมาณ
<laughs>
3-4 นาที
สูตรนี้ด้วยวะไอ้เหี้ย
เสร็จปุ๊บเอาทิชชู่มาเช็ดครับแล้วก็ใส่แล้วก็หมุนเหมือนเดิมแล้วก็ปิด
ใช่ใช่แล้วก็หมุนแล้วปิด
ใช่
ถ้าเอาจริงๆที่ผมเริ่มคิดอย่างนี้ก็น่าจะประมาณ เดือนที่แล้วครับ เอาจริงเลยผมตอนแรกผมคิดว่ามันไปด้วยกันไม่ได้ผมก็คิดว่าจะเล่นเกมแล้วก็เรียนไปด้วยแล้วก็ถ้าวันหนึ่งเลิกเล่นก็จะไปเรียนต่ออะไรอย่างนี้แต่พอคิดว่าเฮ้ยเราเกมเป็นอาชีพหลักเลยดีกว่าก็ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้เป็นอาชีพอีกแล้ว
ใช่ <laughs>
เอาจริงๆก็ถ้าพูดกันตามตรงก็น่าจะปี นี้ครับที่คิดว่าจะมาเป็นอาชีพเพราะที่ผ่านมาคือเล่นด้วยความแบบว่าสนุกเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นไงแล้วก็แบบเล่นกับเพื่อนใช่ไหมแล้วก็แบบว่าไปให้ไกลที่สุด
ไม่คิดว่าจะมีตรงนี้
ประมาณนั้นแต่พอมาถึงปีนี้แล้วทุกอย่างมันดูแบบว่ามันพร้อมขึ้นมันดูแบบว่าเป็นอาชีพได้
มีเป็นชิ้นเป็นอัน
และ ดูเป็นชิ้นเป็นอันเนาะก็เลยรู้สึกว่าน่าต้องเอาเป็นอาชีพแล้วแหละเพราะว่า อายุเยอะแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าทำอย่างอื่นมันก็คงแบบ ถ้าพูดกันตามตรงมันก็คงแบบจะก้าวมาอยู่ในจุดๆนี้ไม่
ได้เงินไม่เท่านี้
ได้เงินไม่เท่านี้ประมาณนั้นครับ
ก็ของผมก็จริงๆก็คิดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเพราะว่าปีนี้มันดูเป็นแบบว่าวงการเกมมันมาไกลแล้วครับ
จะเอาง่ายๆคือทำอย่างอื่นได้แล้วเพราะโง่ ได้แค่นี้แหละ
<laughs> ถ้าสรุปสั้นๆก็น่าจะประมาณนั้น เอาจริงๆตั้งแต่เซ็นสัญญามาไม่เคยรู้สึกแบบว่าดีใจหรืออะไรเลยเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรง วงการนี้มันแบบไม่ได้แบบว่า 100% ขนาดนั้นมันก็เหมือนทุกๆวงการแหละแบบว่ามันก็อยู่ที่ฝีมือเราอยู่ที่ผลงานเราด้วยแบบว่าถึงเราเซ็นไปว่าแบบ จะได้อย่างนี้อย่างนั้นคือถ้าเราเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานเนี่ยสัญญาก็ไม่มีความหมายก็เลยรู้สึกว่าที่สำคัญน่าจะเป็นแบบผลงานมากกว่าแบบว่าแทนสัญญาประมาณนั้น
ของผมก็ตามไปทีมครับแต่ก็ถ้าสัญญาแรกก็เงินเดือน 4,000 ก็ดีใจครับก็ มีเงินฟรีเพิ่ม 4,000 บาท ก็ไปจ่าย ค่าน้ำวันละแก้วก็ดีครับ
ของผมก็ครั้งแรกก็จะเป็น X10 ครับเพราะก่อนหน้านั้นก็เป็นสัญญาใจหมดเลย
สำหรับผมก็เหมือนทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นแบบว่าเป็นอาชีพจริงๆคือถ้าเราจะไปบอกใครว่าแบบเราทำงานอะไรถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงแบบว่าเราแข่งเกมครับอะไรเงี้ยมันก็แบบฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือแต่พอรู้ว่าเป็นแบบว่านักกีฬาแฟรนไชส์ไปแข่งอยู่ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยมันดูแบบว่าความน่าเชื่อถือของเรามันเพิ่มขึ้นประมาณนั้นครับก็เลยรู้สึกแบบว่ามั่นคงมากขึ้น
ตามนี้เลยครับ
ตามนั้นเลยครับ
เยี่ยม
คำถามนี้อาจจะผมอาจจะตอบไม่ได้ครับต้องเชิญพิธีกรเสริมมา
มัน ผ มไม่สามารถ
เชิญแขกรับเชิญพิเศษมาตอบ
มันอยู่นอกเหนือการ control
ฉันเลือกอะไร ได้ไหม
มันไม่อยู่ใน control ครับ
เลือกให้ฉันไม่ต้องไปได้หรือเปล่า ก็เสียใจผิดหวังครับ เราทำได้ไม่ดีพอก็โทษตัวเองครับก็ประมาณนี้ครับ
จริงๆก็เซ็งนะครับแบบว่า เศร้าๆนิดหน่อยทุกวันนี้ <laughs> จมอยู่กับอดีตครับผม
แล้วเศร้า
ใน YouTube มีแต่ คลิปเก่าๆ <laughs> ดู
ย้อนดู
ย้อนดูสมัยแข่งเก่าๆแล้วก็แบบว่าอยากกลับไป
อยู่ตรงนั้น
เล่นใน stage
แบบนั้น
นั้นอีก
นะครับแล้วก็รู้สึกเศร้าครับเหมือนคนอื่น
ก็แค่อยาก เล่นครับอยากไปแข่งระดับโลกอยากพัฒนาตัวเองฝีมือตัวเองเพื่อที่จะแบบไปอยู่กับ top ได้ครับ แค่นั้น
เป้าหมายก็ อยากแข่งให้ตัวเองได้ไปแข่งใน ระดับสูงๆ Master Champion อย่างที่เขาไปกันครับเหมือนที่เราเคยไปมา
ผมก็อยากแข่งระดับสูงครับแล้วก็อยากอยู่ด้วยทุกงานแล้วก็จริงๆอยากได้แชมป์โลกครับอยากจะมีแชมป์ใหญ่ๆสักแชมป์หนึ่งจริงๆก็อยากได้ทุกแชมป์แหละครับ
อยากได้ความรู้สึก
ตอน
เหมื
เป็นยังไงแบบว่า
ถือถ้วยตอนถือถ้วย
อนตอนเราชนะ
เราไม่เคยมี
เรายังไม่เคยมี
moment แบบนั้นเลย
อยากแบบถือถ้วยบนเวที
moment แบบนั้นเลยถึงแม้เราจะแบบชนะคัดไปแต่แบบ
มันไม่มี moment นั้น
คือหลังจากนี้ไม่อยากคัดไปแล้วก็แค่ได้ไปแล้วอยากแบบว่า
โมเมนต์ ได้แชมป์เลย
อยากให้มี moment
อยากไปชิงกับเขาบ้าง
ใช่
ไปถือถ้วยกับเขาบ้างน่าจะเป็น ความทรงจำที่ดี
ครับเบื่อแล้วเบื่อแล้วถ้วยก๋วยเตี๋ยวแต่ได้ถ้วยรางวัลบ้าง
มากๆในชีวิต ผมพูดน่าจะต้องพูดแทนแบบว่าทุกคนได้เลยว่าทุกคนก็คง อยากชนะอยากจะกลับมาครองบัลลังก์ที่เราเคยมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่แบบว่าเราอยากชนะอยู่แล้วครับไม่มีใครอยากมา
ใช่
แข่งแล้วแพ้
แข่งแล้วแพ้แล้วก็มานั่งจมอยู่แบบนี้นะครับถ้าได้มีโอกาสอยู่ปีหน้าก็มั่นใจได้เลยครับว่า
ทุกคน
มันต้องดีกว่าเดิมแน่นอน ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรานะครับแล้วก็คอยเชียร์ ทีมเรามาตลอดนะครับผมก็เราไม่ได้ทำเหมือนที่
ที่ยัง
ทุกคนคาดหวังไว้เนาะเราก็ผิดหวังเองเช่นกันครับก็อยากให้ทุกคนให้โอกาส พวกเรามากขึ้นแบบว่าให้น้องๆให้ เพื่อนๆได้โชว์อีกหนึ่งรอบแล้วก็ขอบคุณที่อยู่กับเรามาตลอดครับไม่ว่าจะปีนี้ หรือปีที่ผ่านๆมา
และหวังว่าจะปี
ขอบคุณครับ
ครับ
ต่อๆไปด้วยครับ
ครับ
<laughs>
Come on, let's go!